ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ แอดมินจะพาท่านผู้ชมมารับชมแนวทางตัวเลขเนาะจ้าเนาะตัวเลขจากวัดป่าภูจันหอมนะคะ ซึ่งวันที่ 24 ที่ผ่านมาเด้อจ้าเด้อคือมื้อวานนี้เนาะจ้าเนาะ ทางวัดเพิ่นมีพิธีบวงสรวงเด้อจ้าเด้อพิธีบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ แอดมินก็ มีแนวทาง ตัวเลข เลขหางประทัดเนาะจ้ะเนาะเลขหางประทัด มาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขหางประทัดเลข ทางวัด ภูจันหอมเนาะจ้ะเนาะบ่เข้าได้หลุดไปเด้อท่านผู้ชมงวดนี้มาตามกันต่อเลยเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมแนวทางเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้าเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลขของงวดวันที่1สิงหาคม 2565เนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ได้ มาแล้วท่านผู้ชม เป็น ตัวเลขหางประทัดเด้อท่านผู้ชมเป็นตัวเลขหางประทัดแล้วก็ แอดมินมี เลขธูปให้นำเนาะจ้ะเนาะ เลขธูปนี่เป็น เลขที่จุดจากวัดป่าภูจันหอมเด้อท่านผู้ชมมือที่เพิ่นบวงสรวงนั่นล่ะท่านผู้ชม เอาตัวเลขหางประทัดไปก่อนเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วรับชมเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ ทุกตัวเลขทุกแนวทางที่แอดมินหนูน้อย เอามานำเสนอ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เบิ่ง เลขหางประทัดกันเลยเนาะจ้าเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อท่านผู้ชม นี่เด้อจ้าเด้อเลขหางประทัดเนาะจ้าเนาะเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมแอดมินได้นำมาฝากแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้คือเลขหางประทัดที่เพิ่นมีพิธีบวงสรวงวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 เด้อท่านผู้ชม ซึ่งก็คือมื้อวานนี้เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้แอดมินอัดวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นะคะ หยิบจับไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็เก็บไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเลขหางประทัดวัดป่าภูจันหอมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขธูปเด้อจ้ะเด้อ เลขจุดธูปเนาะจ้ะเนาะ เลขธูปที่เพิ่นจุดมื้อวันที่บวงสรวงนั่นล่ะท่านผู้ชม แอดมินจะได้มาเลขหางประทัดแล้วก็เลขธูปนำเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับเลขธูปนั่นท่านผู้ชมแนมเห็นตัวใด แอดมินแนมเห็นเป็นเลข 678 เด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นคือแอดมินหนูน้อยบ่ แอดมินหนูน้อยเห็นเป็น 678 เด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ซูมเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ แคปหน้าจอไปซูมเบิ่งเอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมีมาฝากเลขหางประทัดกับเลขธูปเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมมาติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็ขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรง โชคโชค มั่นๆ เฮงๆ ร่ำรวยไปนำกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยไปแล้วเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ